Innovation จันหนึ่ง Award 2026 เรื่องการอ่านและเขียน รอเรือ ลอลิง เหตุผลที่เกิดจากแรงบันดาลใจ ความจำเป็นปัญหา หรือความต้องการ 1. การพัฒนาการอ่าน รอเรือ ลอลิง ช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจความแตกต่างของเสียงทั้งสองพยัญชนะ 2. ผู้เรียนหลายคนมักออกเสียงพยัญชนะ รอเรือและลอลิงผิดพลาด ซึ่งส่งผลต่อความเข้าใจและการสื่อสาร การพัฒนาการอ่านออกเสียงจึงเป็นการแก้ไขปัญหาที่พบในชั้นเรียน 3. การฝึกอ่านออกเสียงอย่างเป็นระบบ สามารถสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้เรียน 4. สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในกิจกรรมการอ่าน การเขียน และการสื่อสารในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ บันได 4 ขั้นตอน RRPD Read and Spelling การอ่านสะกดคำ Read as Word การอ่านเป็นคำ Practice Writing การคัดลายมือ และ Dictate การเขียนตามคำบอก
ทีนี้วันนี้จะมาสอนเรื่องการอ่านรอเรือลอลิงอย่างถูกต้อง การอ่านรอเรือจะต้องเป็นยังไงลูก กระดกลิ้นทุกครั้งแล้วลอลิงล่ะ ไม่ต้องกระดกลิ้น มันอ่านได้กี่แบบ อ่านได้สองแบบ อ่านได้รักกับลักใช่ไหมสองแบบ ต่างกันตรงไหน
รักก็รัก
ถ้ารัก ความหมายใช่ไหม ต่างกันที่ความหมาย ถ้ารักรอเรือ แปลว่า ความรัก การแสดงความรัก แต่ถ้าลักลอลิงก็คือการขโมย การลักขโมยแบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวครูจะมีบัตรคำมาให้นักเรียนอ่านทีละคน ไปอ่านด้วยกันดีกว่า เดี๋ยวจะให้อ่าน เริ่มจากสีเหลืองก่อน ถ้าเราอ่านรอเรือ เราจะต้องเป็นไง กระดกลิ้น ถ้ารอเรือเป็นพยัญชนะต้นไหนลองกระดกสิรอ เรือ รอเรือ กระโดดอีกรอเรือ รอเรือ ลอลิง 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 อ้าวคำแรก เรื่องราว โรงเรียน รุ่งโรจน์ อ่านตามครูก่อน รั่วไหล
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 คำนี้ ล่องเรือ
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 รู้แล้ว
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 เราจะเขียนตามคำบอกกันทั้งหมด10คำพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
คำที่หนึ่งคำว่า รุกรานคำที่สองลางร้าย ลางร้าย คำที่สาม
ครับ
โอเค ยังคำที่สามหลับไหล